เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยก็จะ ลักษณะนี้เดี๋ยวไปล้างน้ำนะผมล้างน้ำขัดผิวใหม่นะปิดแก๊สแป๊บนึงครับ ครับก็สวัสดีกันตอนเย็นนะครับผมนี่เลยครับ อันนี้จะเป็น ผัดแกงกระรอกนะผมแกงกระรอกหน่อไม้ดองนะผมอันนี้จะเป็นหน่อไม้นะครับเนี่ย ง่ายๆครับพริกแกงตลาดเลยครับผมกะเพราเดี๋ยวขออนุญาตสับกระรอกแป๊บนึงครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ สับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเจอในกระทะนะครับผมเพราะว่าข้าวของไม่มีอะไรซับซ้อนผมพริกแกงนะผมพริกแกงตลาดเลยไปซื้อมาเมื่อกี้นี้ครับ30 บาทผมได้เยอะเลยนะ อร่อยนะครับในร้านนี้ แล้วก็เป็นหน่อไม้ดองนะผมกะเพรา เครื่องปรุงกับน้ำปลาชูรสรสดีครับผม3อย่างเหมือนเดิมนะครับผม ไปครับลุยกันนะครับผม ก็ ขั้นตอนแรกนะผมเอาน้ำมันนะใส่ลงไปครับผมผัดพริก ไม่ต้องเยอะนะผมเนี่ยประมาณทัพพีครับผมน้ำมัน ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยครับใส่ตาม อารมณ์ตัวเองได้เลยผม เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ปากแล้วแต่ลิ้นนะครับผมถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เข้าไปครับในพริกแกงนะครับผม อันนี้เป็นกระรอกนะครับผม บางคนก็ไม่กินนะครับผมบางคนเลี้ยงนะครับ <laughs> ปลานะครับ ตามด้วยเนื้อกระรอกผมใส่ลงไปนะครับ จริงๆก็อยากจะผัดเผ็ดนะผมแต่พอดีมันได้ตัวเดียวครับตัวมันน้อยครับเราต้องเพิ่มปริมาณนะผม ก็ตามสเต็ปครับพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะผมเหมือนเดิมนะ <laughs> จากนั้นก็นี่นะผมหน่อไม้ใส่ลงไปครับผม <laughs> ถ้าเป็นกระรอกตัวเท่านี้นี่ก็ผัดถ้าราดข้าวกับจานเดียวถ้าอย่างนี้จะกินได้หลายรอบหน่อยนะครับผม หอมนะครับผม ใส่น้ำลงไปหน่อยนะฮะ เอาคลุกคลิกคลุกคลิกนะผมน้ำไม่ต้องไปใส่เยอะนะแล้วแต่ชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะได้ครับ ก็ยังไฟหม้อแบตเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ถ้าปิดไฟหม้อแบตมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยไฟมันก็มีนะครับเนี่ย อย่างนี้มันจะแจ่มกว่านะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมผัดง่ายๆนะครับเดี๋ยวรอ เขาสุกนะครับแล้วก็ปรุงรสแล้วครับผมน้ำปลาชูรสรสดีน้ำปลาใส่ไปแล้วครับก็เหลือชูรสกับรสดีก็สองอย่าง ก็เดือดปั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 ดเลยครับผม นะฮะ เดี๋ยวรอเขาเดือดแล้วก็ปรุงรสนะครับผมแล้วก็ใส่กะเพราก็ใช้ได้แล้วครับผม นี่ครับผม มา เนี่ยเครื่องปรุงก็ชูรสก็ใส่ไปสักหน่อยครับผม โอเค ตามด้วยรสดีนะผม <laughs> หนึ่งช้อนชามันแข็งครับผมเนี่ย ใส่กระปุกไปแล้วมันแข็งครับมันเป็นอย่างนี้นะ ขอใส่น้ำอีกสักหน่อยนะผม จากนั้นก็ใบกะเพราครับโรยลงไปเลยครับผม เนี่ยมาลงใบกะเพราก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดือดเดือดควันกุยๆนะผมนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะผมผัดเผ็ดกระรอกนะผม น้ำคุกคิกคุกคิกนะฮะ ใส่หน่อไม้ดองนะผม พรานไนท์คนเดินป่าช่องเล็กๆบ้านๆนะผมฝากกดติดตามกันด้วยนะผมบางทีก็ล่าบ้างดักหนูบ้างอะไรบ้างครับผมสารพัดนะผม กินอยู่ง่ายๆครับหากินกันบ้านๆนะผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวคนข้าวกินนะผมล่ำลาไปนะครับผมสวัสดีครับ